สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำซื้อ เดลี่ควีน พิซซ่าไซส์ S นะครับ ในราคาเพียง สิบห้า บาท ซึ่งทุกคนที่ซื้อ Dairy Queen สามารถซื้อได้ แต่เราอาจจะไม่ได้สังเกตนะ วิธีซื้อนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแนะนำให้ดู เนี่ยครับ เวลาเราซื้อ Dairy Queen มันจะมีใบเสร็จใช่ไหมครับ เนี่ยใบเสร็จเนี่ยครับ มันจะมี คิว อาร์ code นี่ ให้กรอกแบบสอบถาม ถ้าเรากรอกแบบสอบถามเสร็จเราจะได้สิทธิ์ซื้อ Dairy Queen Blizzard ไซส์ S ในราคาที่เหลือเพียง สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีทำดูนะครับ เลขสำคัญนะครับ ที่สำคัญที่ต้องกรอกในแบบสอบถามนี้ครับ คือเลขรหัสของร้านค้านะครับ คือ ไอ ดี คิว นะครับ เนี่ยครับ อยู่บรรทัดนี้เนาะ อ่า แล้วก็กรอกไป แล้วก็เวลาที่ซื้อวันที่ซื้อนะครับ มันสำคัญมาก ถ้าเรามีเลขพวกนี้เราก็จะสามารถกรอกได้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องประหยัดกันหน่อยเนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีอร่อยแบบประหยัดของผม
โอเคครับ พอสแกน คิว อาร์ code เสร็จนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้ แล้วเราก็ตกลงไป อ่ะ เราก็มากรอกเลขต่างๆ ตรงนี้นะครับ ก็กรอกอันแรกก็รหัสร้านค้า ไอ ดี คิว นี่ที่ผมไปอันนี้ สี่หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด นะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวดูดูวันที่และเวลาด้วย ก็กรอกไป ปั๊บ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  กรอกไปเลย อ่า กรอกซิ เออโอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นกรอกวันที่วันเดือนปีนะครับ อันนี้จะเป็นเดือนก่อน แล้วเสร็จแล้วก็ใส่วัน แล้วก็ใส่ปีนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็มาใส่เวลาที่ซื้อนะฮะ มันจะเป็น พี เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นนาที แล้วอันหลังก็เลือกเป็น พี เอ็ม เอ เอ็ม หลังจากนั้นนะครับ ก็ตอบคำถามตามที่เขาถามเลยไปเรื่อยๆ อันนี้ผมจะไปแบบเร็วๆคำถามก็จะเยอะหน่อยนะครับ ผมก็จะตอบตามจริงไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่า โอเคครับ พอเสร็จแล้วครับ เราก็จะได้หน้านี้ครับ เอาเลขนี้เนี่ยครับ ไปยื่นให้ร้านค้าเลยเลย เขาก็จะเอาเลขอันนี้ครับ ไปคีย์นะครับ แล้วก็เราก็จะได้ Blizzard ไซส์ S เลย ในราคาเพียง สิบห้า บาท ยังไงก็อย่าลืมติดตาม channel ผมด้วยนะครับ The Boss Tennis ขอบคุณครับ